ของรายการวันนี้ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ กล้าศึก ส.สละชีพกับวันเผด็จเกียรติเขาน้อยในน้ำหนักต่อกัน2ปอนด์ครับ101กับ103
ลงล่างจังหวะ งัดศอกซ้ายเอาเป็นไงคุณเชื้อชัย
เอาละ เอาละครับไม่ต้องรอวัยเกษียณครับนักมวย
แตกไหม
ชกเสร็จมีโบนัสเลยยังเรายังอยู่มุมไกลๆสูงๆครับห่างจากพื้นเวทีนี่ประมาณสัก25 เมตรครับโต๊ะผู้บรรยาย location ใหม่ๆตั้งขวางเสียบเอาสตูลสวน
โอ้ย
นครสวรรค์ต้องถอยครับครึ่งปากครึ่งจมูกไม่รู้ใครโดนใครครับคุณเมื่อกี้
โอ้ แม่โดนศอกขวาเข้าไปทีครับแม่ศอกสั้นของวันเผด็จนี่วันนี้มาแบบโหดโหดเลยทีเดียวนะครับคุณพิเชษครับ
เอาแล้วครับได้เลือดแล้วครับ
อ้าว
เลือดกำเดาทะลักแล้วครับ ทางด้านของกล้าศึกเอาโดนไปแล้วครับ โดนหมัดโดนศอกของวันเผด็จวันเผด็จเร่งสปีดขึ้นมาครับยกนี้2 นาทีแรกๆนี่ต้องบอกเลยครับวันเผด็จทำผลงานได้ดีครับคุณเชื้อชัย
ครับตำรานอกวิชาครับ แบกต่อน้ำหนักนี่มีมนต์เสน่ห์นะครับ ตามกฎกติกามวยไทยนี่ไม่เกิน5 ปอนด์มา เอาครับเสียบเสียบสู้ครับกล้าศึก เพลงเข่านี่ไม่แพ้ใครอยู่แล้วครับลูกศิษย์ของอาจารย์กุ้งคมเพชรแต่ว่ามีศอกซ้ายหน้าครับวันเผด็จเตรียมรับศอกมาล้างตาล้างแค้นคุณเบกกี้
มานี่ครับโอ้โหจังหวะหักพลิกเทล้มลงไปครับ
บนเวทีคิดแค่ไม่ได้ครับต้องออกอาวุธใส่กันแล้วครับ เจอมัวจูบมัวปล้ำมัวฟัดกันไม่ได้ครับแข้งขวามาเติมมาเรื่อยครับ แม่ยกที่แล้วนั้นรอมเดชได้ทำได้ดีครับแต่ว่าช่วงปลายๆอาจจะโดนบ้างมัดมา กำแพงหน้าไว้ กรรมการมองครับแยกเทไม่ได้ครับแยก
พยายามตั้งแล้วตีกำแพงเอาไว้นะครับทางด้านของวันเผด็จ ไม่ใช่วันเผด็จศิษย์ครูหมายนะครับคนละคนคนละตัวครับนี่รุ่นใหม่ครับ
<laughs>
เอาละครับเดินลุยแล้วครับลูกศิษย์ของครูกรุ้ง กล้าศึกลูกศิษย์นายกดงเอาลุยแหลก โอ้ซัดกันมันครับเปิดหัวเอาแล้วครับ มีลุ้นมีเสียวแล้วมีลุ้นมีเสียวแล้วอย่าเป็นพระเอกยกเดียวนะครับมวย5 ยก อย่าเป็นพ่อบุญรับครับขยันเตะขยันโต้เข้าไว้คุณเป๊กกี้
มาเกมครั้งที่แล้วที่ต่อยกันนะครับทางด้านของกล้าศึกนะครับงัดศอกออกมาพลิกเกมนะครับแต่วันนี้ครับแม่ดูครับพยายามจะสู้เข่าอย่างเดียวต่อยขวา แม่จะใช้พลังกำปั้นนะครับตีเข่าขวาไปดีครับล็อกรัดในโอ้โหจังหวะจะเข้าไปบิดเหลี่ยมน้ำหนักนะครับน้ำหนักต่อ2ปอนด์ครับ
จังหวะสุดท้ายนะครับ วันเผด็จยังพลิกเหลี่ยมได้ดีนะครับ เดินเร็วขึ้นกล้าศึกโดนซ้ายหน้าก่อนแทงเขาซ้ายสกัดไว้ฟัดใน ไม่เวลาต้องบอกว่ายังมีเวลาเยอะเลยครับฟาดหมัดมาครับเสริมมา วางหน้า ซ้ายมาอีกทีนึงหมัดขวาเติมมาเอาละครับ
โอ้ย
เรียบร้อยตรงไหมลงไหมตอนนี้จังหวะขยมโอ้โหชุดนี้ ทำได้สวยงามครับกล้าศึก
มากากดให้อยู่เลยทีเดียวครับกล้าศึกเอาเติมเกมลุกเข้าไปบุกเข้าครับตีเข้าขวา
โอ้โหนี่แหละครับ
ติดตามชมครับ3 นาทีเกมกำลังมันๆเลยทีเดียว
เอาแล้วครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับไอ้ที่เห็นน่าจะใช่หรือเปล่า เข็นไม่ลงนะครับพยายามจะต้านเอาไว้ครับวันเผด็จเกียรติเขาน้อยนักสู้จากจังหวัดสตูลครับคุณพิเชษฐ์
อ้าว ใส่กันต่อครับภาษามวยบอกว่าชิงดำครับ ยก3ของน้ำเงินยก4แดงแรงขึ้นมา ยก5ตามกันต่อครับอีก2นาทีเศษ เสียบ กำลังค้นหาผู้ชนะอยู่นะครับตอนนี้กรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านครับ จ้องเกมการชกบนเวทีครับ ให้แบบละเอียดยิบเลยนะครับแม่นี่ครับ ใครอาวุธออกอาวุธได้มากกว่ากันเปิดเกมเดินกระทำ ให้คู่ต่อสู้บอบช้ำมากที่สุดครับกฎกติกานั้นตั้งไว้แบบนี้ครับ
เอาหูยแลกหมัดกันครับเนี่ยครับแข้งขวาวันประเด็จโดนซ้ายของกล้าศึกโอ้แลกแข้งกันนะครับเดือดกว่านี้ได้ไม่มีแล้วเอาจังหวะจับได้
แม
ลัดแท่ง
โอ้โห ต่อยกันสนุกต่อยกันละเอียดนะครับ ยิ่งจัดยิ่งแรงครับทีมงานของคุณสมหมาย สนุก ทุกคู่แล้วครับแบบนี้เข้ารอบเข้าร่องเข้ารอยแล้วครับขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังครับน้องๆหัวหน้าคณะทีมช่องทีมงานถ่ายทอดช่อง24ด้วย True4U แม่มุมสวยๆครับคุณเชษฐ์ช็อตเด็ดๆมาเต็มเลยครับ
เกมยังเปิดอยู่นะครับ วันประเด็จ เกียรติเขาน้อยเร่งมัดขวามาทีหนึ่ง ยังเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับปีกลองเชิดเอาแล้วครับแข้งขวา ถ้ามาสักสองสามดอกขวางมาขวางมาเอา
หันไปทาง มาฝ่ายแดงครับกล้าศึก ส.สละชีพ ชนะคะแนนย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ